ทำไม Tank สามร้อย ถึงเลือก Forged เพราะคำตอบมันชัดเจนครับ หล่อขึ้น เบากว่า แข็งแรงกว่าล้อทั่วไป นี่คือ S Forge S F ศูนย์ สาม Max Forge ขนาด ยี่สิบคูณเก้า E T บวกสิบห้า fitment เต็มสูง พอดีแทงสามร้อย ล้อ Forged แข็งแรงกว่าล้อหล่อหลายเท่า แต่น้ำหนักเบากว่า ผลที่ได้คือลด unsprung mass ทำให้พวงมาลัยตอบสนองไว เข้าโค้งมั่นใจกว่า เบรกสั้นลง และเวลาขับทางไกลก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น และที่สำคัญคือผิว brush finish ดูพรีเมียม แตกต่างจากล้อ cast ธรรมดา คู่กับยาง Pirelli Scorpion All Terrain Plus สองร้อยแปดสิบห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ดอกยาง Aggressive สมดุลทั้งถนนดำและออฟโรด บนถนนดำ วิ่งเงียบ นุ่มสบาย ไม่ก้องเหมือน เอ ที ทั่วไป บนเส้นทางลุย และมี Stone Ejectors คายหินอัตโนมัติไม่ให้ติดร่องกับยาง และที่สำคัญคือรุ่นนี้ได้สัญลักษณ์ ทรี พี เอ็ม เอส เอฟ มาตรฐานยุโรปพูดยังไงก็คือเส้นเดียวเที่ยวทั่ว ไม่ว่าจะถนนเมือง ฝนตกหิมะ หรือเส้นทางโหด คุ้มทุกอย่างด้วย Profender Queen Series ที่ออกแบบตรงรุ่นแทงสามร้อย
แกนใหญ่ สิบหก มิล ลูกสูบ สี่สิบหก มิล กระบอก ห้าสิบสอง มิล
พร้อม Monotube สองจุดศูนย์ ทำให้ไม่ fade เวลาเจอเส้นทางโหด และปรับได้ถึง แปด ระดับ เจ้าชีขับในเมืองก็ปรับให้นุ่มสบาย หรือออกทริปออฟโรดก็ปรับหนึบเกาะถนนมั่นใจ ด้านล่างยังเสริมด้วย Profender Piggyback ควบคุมการทรงตัวเวลาบรรทุกเรื่องลุยหนักได้อีก มากขึ้น สนใจเซ็ตนี้ มาจอดได้ที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ทั้งสองสาขา สาขาหนึ่งชัยพฤกษ์ปากเกร็ดสาขาสองรังสิตลำลูกกาคลองสี่